เพลงเปิดเทอร์โบเรนเจอร์คือเพลงที่ร้องโดย Red Turbo เพลงเปิดเทอร์โบเรนเจอร์คือเพลงที่ร้องโดย Red Turbo โดย Red Turbo หรือฮอนโนโอริกินำแสดงโดยเคนตะซาโตะโดยก่อนที่จะรับบท Red Turbo คุณเคนตะซาโตะได้มีอาชีพเดิมเป็นนักร้องอยู่แล้วทำให้ระหว่างรับบท Red Turbo ได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบของขบวนการเทอร์โบเรนเจอร์อีกจำนวนหลายเพลง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงเปิดเพลงปิด หรือเพลงที่ใช้ระหว่างการต่อสู้เป็นต้น ดังนั้นเราไปฟังเพลงเปิดที่ร้องโดยคุณเคนตะซาโตะกันสักนิด
世界中に一人しかいない。自分に嘘をついて生きられない。生まれた時与えられた。
และนอกจากผลงานเพลงของขบวนการเทอร์โบเรนเจอร์เพลงเปิดของขบวนการจูเรนเจอร์ก็เป็นผลงานของคุณเคนตะซาโตะเช่นกัน
燃え続ける友情誓い合おう。